เหลืออีก21หมุนขอหน่อย ฟรีเข้าเถอะลูกพี่ต่อไวมา นี้สวยคูณ2มาดีครับ 58 บาทวางให้ต่อลูกพี่ อันนี้480เนี่ยได้นะสวยนะลูกพี่นะก็โตมาอีกแล้วว่ะก็โตมาอีกแล้ว
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะนั่นก็คือลิงสุดไวนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่ลิงของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะจะได้กำไรหรือว่าจะได้กำหมัดเนาะทุกคนเนาะมาเริ่มเลยละกันนะจ๊ะไม่รีรอนะพี่ๆนะวันนี้พางบมา500กว่าๆนะจ๊ะตกด้วย bet เบาๆไปก่อน bet สัก bet 10นี่แหละนะ รอบนี้ขอมาเพื่อไหลนอกยาวๆเลยดีกว่าสัก10หมุนไปก่อนนะจ๊ะ นี้ดอกนี้มา3บาทนี้มาดิครับ เอาเรื่องดอกแรกดอกแรกก็มาแล้วนะคะบอกไว้ก่อนบอกแล้วว่าไม่ธรรมดา พี่ลิงของเราไม่ธรรมดาว่ะนี่ตัวเคมาคูณ6ไปเลย72บาทคูณ8มาหน่อยลูกพี่นี่320ถือว่าสวย คูณ10ล่ะครับไม่มาดิครับก้อนโตมาแล้วครับลูกพี่เท่าไหร่ทีนี้ปึ้งเข้าให้439บาทนะจ๊ะเงินรางวัลเมกานะพี่ๆนะโอ้โหก้อนโตแต่ละดอกบอกไม่เป็นนะจ๊ะใจดีทุกดอกนะสตาร์ทแรกก็มาปังขนาดนี้แล้วว่าดอกต่อไปเป็นไงรู้เรื่องแน่นอนบอกเลยรู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาอีกแล้ว7บาทวะ1บาทวะซ่าน ไม่จ่ายครับ นี่ขอหน่อย อย่าไหลแบบนี้นะขอเถอะนี่มา3บาทว่าไงต่อลูกพี่ปึ้งไม่จ่ายครับมุง ยังไงครับเนี่ยดอกนี้เหรอครับมา3บาทว่าไงต่อไวมา นี่50สตางค์คูณ2มาดิครับตัวคิวไม่จ่ายครับถ้าตัวไวลงเยอะๆนี่ <laughs> หวานเจี๊ยบอ่ะ นี่50สตางค์ว่าไงลูกพี่ ไม่จ่ายดีครับ มาน้อยอ่ะมา50สตางค์ เริ่มมาน้อยแล้วว่ะแต่ดอกแรกเมื่อกี้คือสวยอ่ะ มาอย่างสวย นี่ไม่จ่ายเล็กดอกสุดท้าย มา10บาทว่าไงต่อลูกพี่คูณ2มาไหมไม่จ่ายดีครับ ยังไงลูกพี่รอบนี้ขอสัก30หมุน สัก30หมุนนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้ตัวเจโอ้โหเจมา2บาทว่าไงเคลงหน่อย ถ้าเคลงแถว2นี่คือหวานเจี๊ยบอะแต่มันไม่ลงอะดิครับมุง นี่มา4บาทยังไงต่อลูกพี่ตรงนี้ปึ้งเขาให้ไม่จ่ายครับ ฟรีเข้าหรอโอ้โหไหลนอกน้ำไม่ได้ซื้อนะเนี่ยฟรีเข้าเฉยเลยวะ ฟรีเข้าว่ะเข้าได้ไงก่อนครับมากับดวงครับวันนี้มากับดวงหนอๆนะจ๊ะพี่จ๋า นี้ตรงนี้มาตัว10มาคูณ2ไปเลย8บาทว่าไงต่อ ไม่จ่ายครับ ยังไงดอกนี้จ่ายหน่อยเลย7หมุนขอเถอะ นี้คูณ4 16 บาทได้หนาคูณ6ขอหน่อย นี่12 บาทว่าไงคูณ8นี้ไม่จ่ายซะแล้วประเด็น ไม่จงไม่จ่ายครับมุงยังไงครับดอกนี้ขอหน่อยเถอะ นี่36 บาทว่าซ่าน อันนี้นี่160ถือว่าสวยนะจ๊ะ ก็ถือว่าสวยนะ ขอหน่อย อย่าไหลแบบนี้เลยนะจ๊ะใจคอไม่ค่อยดีเด้อไหลแบบนี้ไม่เอานะจ๊ะ ไหลแบบนี้ไม่เอานะจ๊ะลูกพี่จ๋ามา72 บาท นี่343 บาทสวย ก้อนโตมาดิครับดอกนี้ทีนี้ปั๊บเขาให้จะได้เท่าไหร่ลูกพี่ ดอกนี้ได้เท่าไหร่ครับปึ้ง รู้ไปกำไรหน่อๆแน่นอน415 บาทนะจ๊ะเงินรางวัลเมกาโอ้โหสุดยอดของแท้ ของแท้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 แท้ว้า นี่เงินรางวัลรวมมา647 บาทตกด้วยเบ็ด10นะครับ บอกเลยไม่ธรรมดาเลย25หมุนขอหน่อยฟรีเข้าอีกรอบดิ กำไรหน่อๆแน่นอนคูณ2ปรับค่ะให้20 บาทถือว่าสวยคูณ4นี่8 บาทยังไงคูณ6อันนี้เนี่ย318 บาทถือว่าสวยเลยนะลูกพี่นะ นี่96 บาทสวย คูณ10มาดีครับ170 บาทได้นะคูณ12ปึ้งค่ะ144 บาทถือว่าสวยครับยังไงก็โตมาแล้วครับลูกพี่จะได้เท่าไหร่ดอกนี้ ดอกนี้สีได้เท่าไหร่เปิบค่ะให้7เอ้ย100 770ไอเราก็คิดว่า110 บาทโอ้โหแตกตั้งเยอะเนี่ย โอ้โหต้องสงสัยต้องไปตัดสายตาแล้ว คูณ2มา33 บาทว่าไงคูณ4อ่ะปึ้งค่ะให้600 บาทถือว่าสวยคูณ6ก็โตมาอีกแล้วว่ะลูกพี่เท่าไหร่ดอกนี้เงินรางวัลก็โตเงินรางวัล super mega นะจ๊ะ638 บาทก็ถือว่าสวยเสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะพอดีว่าเป็นหวัดนะจ๊ะไม่ค่อยสบายเดี๋ยวนี้ เหลืออีก21หมุนขอหน่อย ฟรีเข้าเถอะลูกพี่ต่อไวมานี้สวยคูณ2มาดีครับ58 บาทว่าให้ต่อลูกพี่ อันนี้480เนี่ยได้นะสวยนะลูกพี่นะก็โตมาอีกแล้วว่ะ ก็โตมาอีกแล้วจ้าปึ้งเงินรางวัล super mega นะจ้า562 บาทว้าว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 นี่แหละกำไรหน่อๆไม่มีกำหมัดแน่นอนนะพี่ๆนะตัวเคมา2 บาทว่าไง ตัวเจมา3 บาทยังไงลูกพี่ดอกนี้ปึ้งคูณ2 27 บาทถือว่าสวยนะ คูณ4 48 บาทได้คูณ6ล่ะลูกพี่ปรับค่าให้480ถือว่าหวานเจี๊ยบ มาดิครับก้อนโตมาอีกแล้วครับลูกพี่จะได้เท่าไหร่ดอกนี้เปิดกำไร560 บาทนะจ๊ะเงินรางวัลระดับ super mega บอกเลยเว็บดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอย่างตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่ๆนะ วันนี้ได้กำไรมาเยอะแล้วนะพางบมาหลักร้อยแต่ได้มาหลักพันก็ถือว่ากำไรหน่อๆไม่มีกำมัดแน่นอนเว็บของเขาอะนะพี่ๆนะไม่ค่อยจ่ายแล้วว่ะ ขอตัวไปถอนตังก่อนได้ไหมอะได้กำไรมาเยอะแล้วเราก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอย่างตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะบ๊ายบายจ้า